ขอนอบน้อมองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้เป็นบรมครูเป็นศาสดาของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ขอถวายความเคารพพระมหาเถระน้อมถวายพระเดชพระคุณท่านคุณสมเด็จ พระพุฒาจารย์สนิทชนะปัญโยวันนี้เป็นวันเกิดของท่านวันที่ สิบเจ็ด เดือนพฤศจิกายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้ถือว่าเป็นมหามงคล อันยิ่งใหญ่ ของคณะสงฆ์ไทยของพี่น้องประชาชนชาวไทยได้หลั่งไหลมาแสดงมุทิตาสักการะ แด่พระเดชพระคุณท่านคุณสมเด็จ คณะศิษยานุศิษย์ไม่ว่าจะเป็นคฤหัสถ์ก็ดีเป็นพระก็ดีแล้วก็ญาติโยมทั้งในประเทศและต่างประเทศได้มาแสดงความ นอบน้อมสักการะแด่พระเดชพระคุณคุณสมเด็จ จึงถือว่าเป็นเครื่องหมายที่ดีเพราะนั้นในมงคลสูตรท่านตรัสไว้ว่านิมิตังสารรูปนังกตัญญูกตเวทิตา วันนี้ก็จะเป็นคณะสงฆ์ต่างๆในหนตะวันออกก็ดีในหนไหนได้เข้ามาร่วม งานมุทิตาสักการะเป็นสิ่งที่น่าอนุโมทนายินดีเป็นอย่างยิ่งในนามของตัวแทนคณะสงฆ์ในนามของคณะ ลูกศิษย์ทั้งฝ่ายบัญชีการขอน้อมถวาย มุทิตาสักการะแด่พระเดชพระคุณคุณสมเด็จพระพุฒาจารย์สนิทปัญโยให้ท่านเป็นร่มโพใบใหญ่ร่มไทรใบหนาเป็นที่พึ่งพาอาศัยของศิษยานุศิษย์ทั้งบรรพชิตและคฤหัสถ์สืบไปชั่วกาลนานเทอญ